พิเศษพิเศษกับผลิตตัวนี้
คักอยู่ว่าอันมัน
นิ่มป่ะ
หน้าหน้านิ่มหน้าอย่างนิ่มแล้วก็
แล้วแล้วยาง
แกบมันก็คู
อืม
อันกาบมาหานะ
มันเปลือกที่มัน
มันแก่นมันก็
กาบมันเปลือกมันแตกอะนะ
คูลง
ครับ
แล้วเราไปพ้นพ้นซ่องเทียเทียทราบนี่มันสิคูลงมาหมดเลย
อ๋อ เลยครับหาบุได้ไปเห็นหยัง
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังมันคู
แต่มันมันหล่นของมันมันมาเอง
มันลดลงมามันเอง
โอ้นี่อืมเพิ่งได้ยินครั้งแรกเลยเนี่ยพอเพราะว่า แสดงว่าเนื้อเยื่อเหมือนเกิดขึ้นมาเนาะ
คันเห็นไผเล่าบาดาแล้วบอกเราเด้อว่าค่อยเว้าแนวนี้ว่า เปลือกที่มันแตกอะนะ
ครับ
พอพ้นฮอดสามเทียมันสิคูลงมา มันสิล่นออกมาลงมาเลย
ยังยาวคน
อ๋อบ่ต้องไปนั่นเลย
แต่ว่าบ่ต้องไปสูนมันมัน
มันมีเซลล์ขึ้นมาเกิดขึ้นมาเลยเนาะพ่อเนาะ
เออมัน
โอ้นี่ ครั้งแรกเลยได้นี่ ได้ยินแบบนี้
เออ อ่านเว้า
แล้วนี่
เว้าเว้าตามที่เคยเห็นได้นี่ตามเห็นได้นี่
ครับครับ โอ้นี่พ่อลินพ่อลินบ้านใหม่นี่ละมิดเอ๊ะนี่มันนิมิตเนาะนะครับ
ตามเห็น นิรมิตเออ
นี่อำเภอศรีสงครามนี่จังหวัดนครพนมนี่
อย่า จ้าไปว่าผู้ค้าค่อยว่าค้าข่อยมึงค่อยเอาอยู่อีกนี่ดิ
ใช้ไปแล้วนี่รีดที่สามรีดที่สามนะครับนี่
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ